สวัสดีครับ กลับมาพบนะครับกับของสวยๆงานดีๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ห่างหายไม่ได้เจอกันหลายครั้งมากๆเลย ล่าสุดนี้ก็ไม่ได้เจอกันประมาณ 3 วันนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจ เพราะว่า จะมีเพื่อนนะครับ ทั้งเพื่อนต้นแล้วก็เพื่อนนิกเนี่ยมาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ บ้านสมปรารถนาซึ่งเป็นบ้านไม้ริมแม่น้ำต้นกับนิกต้อง ไปต้อนรับนะครับ ก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง มีบรรยากาศนะครับ มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันเล็กๆน้อยๆด้วย อย่างไรก็ตามครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ก็คือ รีบนะครับนำ ของสวยๆนะครับ มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันเหมือนเดิม วันนี้ของสวยมากนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆด้วย อยากให้พี่ๆนะครับ ได้มีไว้จริงๆ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมฮะ ฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆคลิปด้วย แล้วก็ฝากพี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆอัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมีชิ้นไหนนะครับที่ต้อง CF บ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชร Princess Cut แถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K ประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ 32 เม็ด รวมประมาณ 64 ตังค์ น้ำหนักรวม 6.15 กรัม ขนาด 61 ราคาขายเพียง 19,900 บาท ราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็งานสวยงานเท่มากๆเลย พี่ๆนะครับที่กำลังมองหานะครับ แหวนสักวงหนึ่งไว้ใส่ติดนิ้วได้ใช้ได้ในทุกๆโอกาสแหวนวงนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็แนะนำเลยในส่วนของเพชรใช้เพชรเหลี่ยมครับ เป็นเพชรเหลี่ยมจิรนัยนะครับ รูปทรง Princess Cut นะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้เลย ข้างในตำหนิน้อยมาในตัวเรือน งานนอกงานสวยมากๆเลยนะครับ สีทองเนี่ยก็เป็นสีทองแบบทองฝรั่งนะครับ ดูดีนะครับ ใส่แล้วดูร่วมสมัยแล้วก็ใช้งานได้จริง กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ข้อมือเขียวส่องแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 85% ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ น้ำหนักรวม 25.37 กรัม ความยาวนะครับจะอยู่ที่ 17.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 79,900 บาท บอกเลยนะครับว่าเส้นนี้นะครับเป็นของเก่าแท้ๆ ทองเยอะ ทองดี สีสุก สวยนะครับ แล้วก็ยิ่งได้เขียวส่องจันทร์นะครับ เฉดสีแบบนี้เข้าแล้วก็ขึ้นมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งงานเก่าแท้ๆนะครับ ที่น่าซื้อ น่ามีไว้ใช้ น่าสะสมมากๆเลย ลองจินตนาการสิครับ หยิบข้อมือเส้นนี้มาไว้ใช้ใส่ไปงานต่างๆ เช่นงานบุญนะครับ หรือการใส่ผ้าไทยดูโดดเด่น กด CF ได้เลยนะครับ แหวนหางนกยูงไขว้นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 36 เม็ดรวม 53 ตังค์ น้ำหนักรวม 3.46 กรัม ขนาด 52 ราคาขายเพียง 17,900 บาท ราคาน่ารักนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยหน้าตาดูแพงเกินราคา ชิ้นงานนะครับ ดูน่าซื้อน่าใช้ตรงที่ดีไซน์ของเขาจะทำเป็นหางนกยูงนะครับ นำมาไขว้กันประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย หน้าแหวนก็กำลังสวย เป็นอีกหนึ่งงานแหวนเพชรที่ดีไซน์เนี่ยดูเรียบร้อย ดูอ่อนหวานไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ดูไม่ใช่เป็นงานโหลๆโดยทั่วไป งานดีครับ กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จี้เทพเจ้าซิ่วประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับนะฮะ ทำเป็นรูป เทพเจ้าซิ่วนะครับหนึ่งในเทพเจ้าของฮกลกซิ่วประดับเพชร 20 เม็ดรวม 24 ตังน้ำหนักรวม 6.61 กรัม ราคาบูชาเพียง 23,900 บาท กด CF กดบูชามาได้เลย เทพเจ้าซิ่วนะครับ หลายๆท่านจะทราบเลยว่าเป็นเทพเจ้าที่ใครบูชาจะช่วยเสริมทำให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุยืนนานครับ จี้ดอกไม้เพชรประดับมุกอโกย่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 85% ประดับด้วยมุกอโกย่านะครับ ขนาดประมาณ 7.4 มิล ประดับเพชร 99 เม็ดรวมประมาณ 2 กะรัต น้ำหนักรวม 8.33 กรัม ราคาขายเพียง 52,900 บาท งานสวยหวานนะครับ แล้วก็มี ดีไซน์นะครับ ซึ่งดุจดังดอกไม้จริงๆ ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟระยิบระยับตำหนิน้อยส่วนมุกที่ประดับนะครับ luster ดี สีสวย มันวาว ใส่กับ choker ใช้งานได้กับหลายๆโอกาสเลยครับ แหวนเพทายประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพทายนะครับ แล้วก็เพชร 30 เม็ดรวม 1.04 กะรัต น้ำหนักรวม 7.69 กรัม ขนาด 52 ราคาขายเพียง 45,900 บาท งานสวยมาก แล้วก็ได้เพทายสีฟ้า กระจ่างสวยมาในตัวเรือน ซึ่งประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟ ลงตัวมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ ที่ซื้อแล้วใช้งานได้ในหลายๆโอกาสด้วยกัน เพทายนะครับเป็นหนึ่งในอัญมณีนพเก้า มีความเชื่อว่าจะช่วยทำให้ผู้ที่ครอบครองนะครับ มีชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านต่างๆ ดุจดังประกายของเพทายครับ แหวนมรกตประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบียนะครับ เจียระไนรูปทรงหลังเบี้ย ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 60 ตังค์ แบ่งเป็นเพชร 16 เม็ด 20 ตังค์ เพชร 20 เม็ด 40 ตังค์ น้ำหนักรวม 6.25 กรัม ขนาด 56 ราคาขาย 38,500 บาท ราคาดีนะครับ จับต้องได้ แล้วก็มาในตัวเรือน ดอกพิกุลเพชร ซึ่งเป็นทรงที่ร่วมสมัยแล้วก็คลาสสิก ใครใส่ก็ดูสวยแน่นอนสำหรับแหวนแบบนี้ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โชเกอร์ทองคำนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 9K น้ำหนักรวม 10.63 กรัม ความยาวนะครับของโชเกอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 15.5 นิ้ว ราคาขายเพียง 18,900 บาท ถูกมากนะครับ แล้วก็ได้งานสวย โชเกอร์นะครับ เขาจะทำเป็นทองนะครับ ลายทองเนี่ย เป็นเส้นค่อนข้างใหญ่ตีแบนออกมาก็จะดูเห็นชัดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้กับหลายๆโอกาสเลย ตัวเรือนแบบนี้สวยนะครับ แล้วก็โชเกอร์แบบนี้ใส่กับจี้แบบไหนเนี่ยก็ดูโดดเด่น แล้วก็เห็นชัดแน่นอน CF ได้เลยครับ ลูกปัดแคลซิโดนีสีดำหรือควอตซ์สีดำประดับลูกปัดทองนะครับ ตัวเรือนในส่วนของเม็ดทองคำจะเป็นทองคำ 14K ครับ แล้วก็จะถูกนะฮะประดับด้วยควอตซ์สีดำหรือแคลซิโดนีสีดำนะครับ เม็ดใหญ่เลยขนาดประมาณ 17 มิล นำมาร้อยกับไหมนะครับ แล้วก็น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 137.45 กรัม ความยาวสร้อยอยู่ที่ประมาณ 17 นิ้ว ราคาขายเพียง 15,500 บาท งานสวยมาก แล้วก็ราคาถูกมากๆ Black Chalcedony นะครับ หรือควอตซ์สีดำเนี่ยไม่ใช่นิลนะครับ เป็นรัตนชาติอีกชนิดหนึ่งเลย ซึ่งมีความหมายนะครับ มีความเชื่อว่า จะช่วยขจัดพลังงานด้านลบนะครับ แล้วก็ช่วยลดความเครียดในด้านต่างๆ งานสวยมากๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ เสมอมาเลยที่ ให้ความเมตตานะครับ แล้วก็สนับสนุนในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์รวมถึงมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ ร้านของเรานะครับเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง ห้าโมงครึ่ง ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาพูดคุยมาพบปะกันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ชอบชิ้นไหนหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมเลยที่จะสั่งซื้อนะครับ ติดต่อต้นมาได้เลยที่ 2 ช่องทางนะครับ ทั้งแอดบุญพิทักษ์นะครับ ช่องทางแรกแล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 โทรเข้ามาสอบถามนะครับก็ได้ วันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อน เรามาพบกับของสวยๆงานดีๆกันอีกที แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย